เรือ White Orchid นะคะ ขึ้นที่ท่าไอคอนสยามนะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นเรือลำใหญ่ สาม ชั้นแล้วนะคะ จุผู้โดยสารได้ถึง สี่ร้อย คน
สวัสดีครับเรือ White Orchid River Cruise ยินดีต้อนรับนะครับอาหารไลน์บุฟเฟ่เราก็จะมีกุ้งเผา หอยเผาจะอยู่ที่ชั้นสามนะครับ ส่วนแซลมอนซาซิมิอ่าซูชิ แล้วก็ไอศครีม
นี่น้ำจิ้มเขาเด็ดเด็ดเด็ด นำแก้วนะคะ จากข้างบนลงมาที่ชั้นสองนะคะ ก็จะมีคนบริการให้
ช่วงประมาณสักสามทุ่มสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ เราจะมีคาบาเร่โชว์ไฮไลท์ของเราเหมือนกันครับ
ถ้าใครสะดวกนะคะ ฝั่งธนนะคะที่ไอคอนสยามนะคะ ร่องทุกวันค่ะ ทุ่มสี่สิบห้าถึงสามทุ่มสี่สิบห้านะคะ ที่ท่าไอคอนสยาม White Orchid ลำใหญ่สามชั้นดาดฟ้าเปิดโล่งค่ะ
If we hold on, come on, everybody sing with me. Together.
ช่องอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียว กดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะแจ้งเตือนนะคะ